นะคะคนปีวอกนะคะได้ไพ่เสี่ยงทาย หมายเลข10นะไพ่กงล้อนะคะกงล้อแห่งโชคชะตานะคะหรือวันนั้นคนปีวอกถ้าทำธุรกรรมค้าขายเกี่ยวกับที่ดินอสังหาบ้านคอนโดอะไรต่างๆวันที่2อาจจะได้รับข่าวดีนะคะ นะคะอ่ะต่อไปค่ะได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลข8นะไพ่สเตรนดังนั้นนะคนปีวอกนะคะถ้าจะเสริมดวงนะคะให้ทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวหรือไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้หรือจะปล่อยปลาก็ได้นะคะในวันที่2นะเป็นการเปิดดวงของคุณเสริมดวงของคุณนะคะ สำหรับในด้านของสื่อ นะคะสื่อของคนปีวอกนะคะก็มาจาก4ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรพนักงานน้องหมาน้องแมวให้โชคสัตว์เลี้ยงให้โชคนะคะพร้อมกับเลขที่บ้าน นะคะเลขที่บ้านที่คุณนอนอยู่เป็นประจำหรือนอนตื่นเช้ามาเป็นวันที่2มกราก็ได้ไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทคอนโดหรืออะไรก็ได้นะคะถ้ามีเลขที่นะคะอันนั้นแหละคือสื่อของคุณนะคะสำหรับเลขหน้าไพ่ของคนปีวอก10895ค่ะ10895เป็นเลขหน้าไพ่ของคนปีวอกวันที่2มกราโชคดีทุกคนค่ะ